เนี่ยเราก็ประเมินว่าทางรัฐบาลที่เคยออกมาแถลงการนะครับว่าถอยกันคนละก้าวเนี่ย เราก็เริ่มเหมือนกับว่าจะเห็นสัญญาณว่ามีการปล่อยผู้ชุมนุมที่ถูกควบคุมตัวนะครับเข้าใจว่าหลายคนเนี่ยที่เคยถูกควบคุมตัวก่อนหน้านี้เนี่ยก็ถูกปล่อยตัวนะครับอย่างกรณีของคุณไผ่เนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่ได้รับการประกันตัวออกมา ดังนั้นเนี่ยเราก็หวังว่าเอ๊ะสัญญาณมันน่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าทิศทางมันน่าจะมีการปล่อยตัวมากขึ้นหรือเปล่าเพื่อทำให้สถานการณ์ทางการเมืองภาพใหญ่ทั้งหมดเนี่ยมันจะได้ดีขึ้นนะครับแต่ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยเท่าที่เราทราบนะครับก็คนอื่นๆไม่ว่าคุณลุงคุณเพนกวินนะครับทาง คุณสมยศนะครับแล้วก็คุณเอกชัยแล้วก็อีกหลายๆคนเนี่ยก็ปรากฏว่ายังอยู่ที่เดิมคือยังถูกควบคุมตัวเอาไว้ไม่มีการปล่อยตัวตรงนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันแสดงให้เห็นว่าทางรัฐบาลเนี่ยตกลงเนี่ยจะเอาอย่างไรนะครับจะ ถอยกันคนละก้าวหรือว่าจะไม่ถอยเลยนะครับกลายเป็นการแค่พูดออกมานะครับเป็นแค่ลมปากหรือเปล่าที่ที่พูดออกมาเพื่อให้สังคมรู้สึกว่าเอ้ยรัฐบาลอาจจะถอยหรือเปล่านะครับแต่ว่า เท่าที่ผมดูเท่าที่ติดตามมาโดยตลอดเนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลยังถอยไม่พอนะครับ
ค่ะ เราเป็นห่วงอะไรกับผู้ชุมนุมที่ปักหลักตรงนี้บ้างคะเพราะว่าทางตำรวจเนี่ยเขาก็เริ่มมีการขยับมีการหา ข้อ ความผิดให้กับผู้ชุมนุมที่อยู่ตรงนี้ค่ะ
คือผมผมคิดอย่างนี้ว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่มีพรกฉุกเฉินที่เป็นสถานการณ์ร้ายแรงนะครับมีการยุติไปแล้วดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเหตุการณ์ที่จะเป็นความรุนแรงอะไรต่างๆเนี่ยจากทางฝ่ายรัฐเนี่ยผมว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับก็เต็มที่ก็คือจะคล้ายๆกับในก่อนหน้านี้นะครับก็คือมีการดำเนินคดีย้อนหลังกับคนที่เป็นแกนนำในการชุมนุมหรือคนที่มาเข้าร่วมการชุมนุมนะครับเช่นอาจจะโดนมาตราหนึ่งร้อยสิบหกนะครับ ก็ก็อาจจะเป็นมาตราที่หนักที่สุดที่อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ว่าเบื้องต้นผมว่าค่ำคืนนี้เนี่ยคงไม่ถึงขนาดมีความรุนแรงใดๆนะครับเมื่อวานเข้าใจว่าคนมากกว่านี้แล้วก็เป็นการชุมนุมที่น่าจะร้อนแรงกว่านี้นะครับก็ยังผ่านมาได้ผมก็คิดว่าวันนี้น่าจะไม่มีอะไร
แต่กับสองข้อที่ไม่ได้รับการตอบสนองในคืนนี้เราประเมินท่าทีของผู้ชุมนุมอย่างไรบ้างสถานการณ์เองต้องต้องนับจากนี้มันก็คงต้องมีการยกระดับอะไรหรือเปล่าถูกไหมคะ
คือผมเรียนอย่างนี้ว่าโดยธรรมชาติของคนที่เขาชุมนุมทางการเมืองหรือม็อบเนี่ย เขายื่นข้อเสนอไปแล้วเนี่ยแล้วรัฐบาลไม่ตอบสนองเนี่ยแน่นอนว่าโดยธรรมชาติของพวกเขาคือเขาต้องมีการยกระดับ การยกระดับก็อาจจะทำให้ เป็นการกดดันรัฐบาลมากขึ้นนะครับอย่างรอบที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เห็นถึงความพยายามในการยกระดับมาโดยตลอดตั้งแต่การชุมนุมในที่ตั้งไปจนถึงการเดินขบวนไปที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับก็เราก็เห็นการยกระดับมาโดยตลอดดังนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าเกิดว่ารัฐบาลยังไม่ตอบสนองอะไรผมก็เชื่อว่าวันพรุ่งนี้หรือวันถัดไปเนี่ยโอกาสที่เราจะเห็นการขยับขับเคลื่อนของพี่น้องประชาชนเนี่ยที่เรียกร้องต่อรัฐบาลก็คงจะมีสูงขึ้นกว่าเดิมแน่นอน
แต่การเปิดประชุมสภานะคะที่มันจะมีการหาที่รัฐบาลจะเปิดประชุมที่
ผมได้ข่าวว่าจะเป็นเวทีซักฟอกพรรคก้าวไกลมากกว่านะครับคือ คือตรงนี้มันน่าเสียดายหนึ่งในข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมนะครับคือการเปิดวิสามัญแล้วก็ใช้กระบวนการทางสภาเนี่ยในการหาทางออกให้กับบ้านเมือง จริงๆเนี่ยเราต้องบอกว่ากลไกสภาเนี่ยมันเป็นทางออกได้ และมันก็อาจจะหาทางบางอย่างที่คุยกันแน่นอนว่าทุกฝ่ายคงไม่ได้กันทั้งหมดแต่มันก็อาจจะพอหาจุดตรงกลางกันได้แต่ว่าเท่าที่ผมทราบนะครับทั้งจากฝั่งสวและฝั่งรัฐบาลเนี่ยท่าทีพวกเขาแข็งกร้าวมากจะมีการเปิดประเด็นในเรื่องของการ ขัดขวางขบวนเสด็จนะครับซึ่งที่ผ่านมาในในมุมของพรรคก้าวไกลเนี่ยเราก็ยืนยันว่าภาพที่ออกมาจริงๆมันไม่ขนาดนั้นมันเป็นการใช้ fake news เป็นการเอาข่าวปลอมเนี่ยมาปั่นกันเพื่อให้เกิดความรู้สึกเกลียดชังดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าทิศทางของสภายังเป็นแบบนั้นโอกาสที่คนข้างนอกประชาชนที่เขามองมายังพวกเราเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าสภาเปล่าประโยชน์เนี่ยก็มีความเป็นไปได้แล้วถ้าสภาไม่เป็นเครื่องมือที่จะสลายความขัดแย้งในสังคมได้แล้วเนี่ย ผมผมนึกไม่ออกเลยว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ
ก้าวไกลได้กำหนดประเด็นในการอภิปรายวันจันทร์อังคารนี้ยังไงบ้าง
มีมีมีเราก็มีหลากหลายประเด็นนะครับหลากหลายประเด็นแล้วก็แต่มันต้องดูบนพื้นฐานของเวลาเข้าใจว่าเราน่าจะได้เวลาสักประมาณสองชั่วโมงก็คงต้องไปแบ่งสรรกันแต่ว่าก็คงมีประเด็นที่หลากหลายครอบคลุมในทุกๆเรื่อง
ข้อเรียกร้องทั้งหมดเนี่ย
ก็ผมอาจจะไม่อภิปรายนะครับดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าเท่าที่ทราบก็คือสวแล้วก็รัฐบาลก็ก็เพ่งเล็งมาที่ผมมากนะครับก็เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไง
ข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมจะเอาไปเข้าสู่การอภิปรายไหม
ก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของกระบวนการพูดคุยกันภายในพรรคนะครับแล้วก็ผมคิดว่าธงสำคัญก็คือว่าเราเองก็อยากจะเห็นสภานะครับเป็นพื้นที่ที่พูดคุยกันอย่างสันติพื้นที่ที่พูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะครับแล้วก็คุยกันได้ทุกเรื่องดังนั้นเนี่ยเราก็อยากจะให้สภาเนี่ยอยู่บนจุดตรงนี้ไม่ใช่มีคนมาบอกว่าเนี่ยล็อบบี้กันไว้หมดแล้วนะครับบางเรื่องพูดไม่ได้บางเรื่องเนี่ยถูกห้ามพูดถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะหาทางออกร่วมกันนะครับ ผมคิดว่าคงมีหลายเหตุผลนะครับเข้าใจว่าตรงนี้เองก็ไม่ได้อยู่ใกล้รถไฟฟ้าการเข้ามาของพี่น้องประชาชนก็คงไม่ง่ายแล้วก็ ผมว่าคนจำนวนมากคงรอดูวันพรุ่งนี้นะครับเพราะพรุ่งนี้เนี่ยมันก็เป็นวันที่รัฐบาลเนี่ยเข้าใจว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วหมายถึงว่าวันนี้เป็นคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายถ้ารัฐบาลไม่ทำอะไรตอบสนองต่อข้อเรียกร้องวันพรุ่งนี้เข้าใจว่าผู้ชุมนุมเขาอาจจะมีการขยับกันเมื่อกี้ผมก็เจอตำรวจสันติบาลเขาก็ประเมินแบบนั้นนะครับก็คิดว่ามีความเป็นไปได้หลายอย่าง
ประเด็นในการ
ตอนนี้ผมยังไม่ทราบว่าจะมีอะไรก็เท่าที่เดินไปเดินมาแล้วก็พูดคุยกับทุกฝ่ายนะครับทั้งฝ่ายความมั่นคงแล้วก็ฝ่ายผู้ชุมนุมเนี่ยผมยังไม่เห็นสัญญาณอะไรนะครับเข้าใจว่าคงวันพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ที่ผู้ชุมนุมหรือว่าทุกฝ่ายก็จะต้องตัดสินใจกันว่าเขาจะเอายังไงในการขยับต่อไป
ประเด็นในการเปิดประชุมสภาเพื่อแก้วิกฤตชาติเนี่ยค่ะแต่ว่าในขณะเดียวกันทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็บอกว่าไม่ได้ต้องการให้แก้วิกฤตเพราะต้องการให้นายกลาออกแล้วก็แก้รัฐธรรมนูญประเด็นนี้มองยังไงอะคะ
ก็แสดงว่านายกก็คือวิกฤต นะนายกก็คือวิกฤตของของชาติคือผมเชื่อตอนนี้ก็ต้องพูดกันอย่างไม่เหนียมอายว่าทุกฝ่ายนะครับมีความไม่สบายใจกับการบริหารจัดการของพลเอกประยุทธ์จริงๆนะครับแล้วก็ เอ่ออย่างฝ่ายค้านเราเนี่ยเราก็ยืนยันเรื่องนี้มาโดยตลอดว่าการบริหารงานมันล้มเหลวนะครับแล้วก็แน่นอนภาคประชาชนเนี่ยเขาก็เห็นเขาก็ออกมาเรียกร้องดังนั้นเนี่ยคำถามก็คือว่าถ้าเกิดว่าพลเอกประยุทธ์นะครับลาออกทางการเมืองผมคิดว่าสถานการณ์ทางการเมืองทั้งหมดเนี่ยมันก็จะผ่อนคลายลงแล้วมันก็จะอยู่บนโต๊ะเจรจามากขึ้นการพูดคุยด้วยเหตุด้วยผลมันก็มีความเป็นไปได้มากขึ้นผมเรียนอย่างนี้ว่ามีหลายคนนะครับเขาก็มาพยายามคุยกับพวกผมนะครับก็คือทางทางผมในฐานะที่เป็นพรรคก้าวไกลด้วยว่านี่เราจะหาทางออกทางการเมืองยังไงผมก็มีโอกาสได้คุยก็อธิบายกับพวกเขาไปว่าเอาจริงๆนะครับบางเรื่องเนี่ยอย่างเรื่องที่ผู้ชุมนุมเขาเรียกร้องมาในเรื่องของการที่นายกรัฐมนตรีลาออกเนี่ยถ้าทำไปเนี่ยผมว่าไม่เห็นเสียหายอะไรนะครับแล้วในทางกลับกันเนี่ยมันทำให้บ้านเมืองเดินได้ด้วยซ้ำก็ยืนยันแบบนั้นนะครับ
ทางฝ่ายค้านเองจะมีการเสนออะไรไหมคะในวันพรุ่งนี้ในวันจันทร์
คือในในวันจันทร์อังคารเนี่ยเราเรามีข้อเสนอแน่ๆแต่ผมต้องเรียนอย่างนี้ว่าโดยกลไกที่เรามีเนี่ยมันเป็นการอภิปรายทั่วไปที่ไม่ได้มีการลงมติ ดังนั้นเนี่ยเราคงคาดหวังข้อสรุปไม่ได้มันก็เป็นในลักษณะของการพูดอภิปรายทั่วไปเท่านั้นเองนะครับด้วยเหตุด้วยผลแต่คงไม่สามารถหาฉันทามติหามติที่จะเป็นข้อสรุปได้นะครับ
ค่ะ
ด้วยความยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ